กราบสวัสดีค่ะ ช่องมนชัยขุนพันทุ่ง Channel ค่ะ คลิปนี้ก็แป้งร่ำก็เหมือนเดิมนะคะ ออดอ้อนพ่อให้เล่นด้วยนะคะ ถ้าพ่อไม่สนใจแป้งร่ำก็จะมีพฤติกรรมนะคะที่รุนแรงนะคะ
อืมเอาแม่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  เอาแม่ เออ
ก็ FC ก็ดูเอานะคะ
แม่เนี่ยเจ็บ ไม่ ไหนฟันแขวใหญ่ๆมากัดพ่อได้แน่นี่ เคยเห็นแต่หมากัดคนอันนี้ควายกัดไอ้วัวกัด ใช่ไหม แตงลำเอ้ยนาพอมีแต่น้ำลายมึงแล้วแบบนี้ เออ โอ้ย เลิกหยอกอย่างงี้พ่อเจ็บมาแป้งร่ำมึงดันแบบเนี้ยนะ
นั่นนะโอ้โห
ว้าย มันก็ทุ้งแบบนั่นเลยนะ
เออ
ดูน่ะ
นั่นน่ะนั่นน่ะ
มันโน้มหัวตั้งตรงแล้วก็ดันเลยอ่ะ
พอเลยหยอกแบบนั้นเจ็บ
เมื่อวานพ่อเจ็บแอวเลยมึงดันทีนึง
เจ็บพ่อเก็บไม่เอา
เออกัดอีกโอ้ย ดันต้องกัด
วันนั้น
นั่น
แป้งร่ำพอเลย เล่นเจ็บๆเหมือนกันไม่เอา
พอล็อกปากมึงไว้นะ ทำไมมึงกัดไม่ได้บัดนี้ กัดไม่ได้เลย
เล่นอะไรเก็บๆอะฮะ หยอกอะไรแรงๆแป้งร่ำเนี่ยเหรอ
ดูสิดูสิ
น่ะดูดิน่ะ
ดูสิ
มันจะเคี้ยวกินกางเกงพ่อนะ
อือฮึ
เกงพ่อเค็มบอก
อือฮึอืมเหนื่อย
ไปกินเกลือไป ไปกินเกลือนู่นแน่
มันหายใจที่กินนมหึม หายใจที่กินนมออกบุ่มเลย เออโอ้ย พ่อเจ็บหนีมันดอก มุ้งจะขาดพอขี้เกียจนั่งเย็บมุ้ง มุ้งมันจะขาดติงลิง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  อืม อืม อืม
ความสุขของแป้งร่ำเนาะ ความสุขของแป้งร่ำเนาะได้กินขากางเกงพ่อนี่ฮะ
ไม่ได้กินเนี่ยมันกัดเลยแหละ
หืม เออเป็นความสุขของแป้งร่ำแท้ๆนะเนี่ย หืมเห็นขาพ่อเป็นเนื้อแดดเดียวไปได้ ฮะ
ดีนะเห็นพ่อเป็นขาเด็ดเดียวเห็นขาแม่มันเป็นขากี่
<laughs> พูดอะ มันกำลังเพ้อฝันว่าขาพ่อเป็นเนื้อแดดเดียวอยู่น่ะ
เป็นเนื้อเด็ดหรือว่าเกลือสมุทร
หืม
อืมอืมอืม
น่ะแสบหลายนัวหลายคุณน่ะ
อืมอุ้ยชนกับเหลี่ยมไม้อุ้ยเจ็บ โอ้ย
เล่นแรงแป้งร่ำไปนอนอย่าเล่นแรงไม่เอา
ช้ำนั่นเนี่ย
ไปนอน
เรื่องเนี้ยมันช้ำมันดันหัวดันดูสิ
ไปนอน
โอ้ยเป็นอะไร
เอามือจี้เอวมันแล้วมันจะไปเอามือจี้เอวมัน เอามือจี้เอวมันไม่ชอบจี้เอวมันจะไปนั่นนั่นเห็นไหมเห็นไหมเออนั่นแหละนั่นแหละ <laughs> วิธีไล่มัน <laughs> เออ
จักรจีว่ะ
วัวไม่ชอบจี้เอว ถ้าจี้เอวปุ๊บมันจะไปเลย เห็นไหมคะ FC ไปนอนเลยทีเนี้ย
นอนแล้วนะเตรียมตัวนอนแล้ว
<laughs> เออ โดนมือจี้เอวหน่อยไปเลยเพราะว่าแป้งร่ำไม่ชอบจี้เอวนะคะ เวลาแม่หยอกแรงๆแม่จะเอามือไปขยุมตรงเอวเขาแล้วเขาจะไม่ชอบแล้วเขาจะเดินหนีเลยนะคะถ้าเราไป เอานิ้วมือขยุมตรงเอวเขาเขาจะไม่ค่อยชอบ เขาจะเดินหนีจากเราไปเลยแล้วก็ไม่หยอกต่อด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าไปอะไรตรงนั้นของเขานะคะ จี้เอวทีไรนี่จะเดินหนีทุกครั้งเลย นี่แหละ เวลาจะให้แป้งร่ำหนีไปนอน เราต้องใช้วิธีนี้นะคะ เอามือขยุมจี้เอวนะคะ ไปเลยเห็นไหม ไปแล้วก็นอนเลย <laughs> จำไว้นะพ่อนะ ต้องอยู่กับลูกต้องรู้นิสัยมันว่าไม่ชอบอะไร ไปนอนเชียวเอื้องสบายใจแล้วนะคะ FC ถ้าไม่จี้เอวก็ไม่ไปนะ ก็สำหรับคลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ช่องมนชัยคนบ้านทุ่ง Channel นะคะ ก็อย่าลืมสนับสนุนผลิตภัณฑ์ในนามช่องภูผาใจใจอีสานนะคะ ทักไลน์ @TP Skin Official ที่เบอร์ 0927947526 ค่ะ สั่งในนามช่องภูผาชัยใจอีสานนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามชมคลิปไม่ข้ามด่านด้วยนะคะ กราบขอบคุณ FC ทั่วโลกค่ะที่เมตตาค่ะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงร่ำรวยทุกทุกท่านนะคะ กะสวัสดีค่ะ